ถือว่าเยอะอยู่นะครับคุยกับวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเลยครับสวัสดีครับวิโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณศิโรตม์ครับผมวิโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับดูผลการเลือกตั้งตอนนี้ที่ออกมาแล้ว
ถ้าเรียนตรงๆครับตอนนี้ก็ติดสัมภาษณ์สื่ออยู่ครับยังไม่ได้ดูในรายละเอียดเลยครับ
ครับ
ก็เพิ่งทราบจากคุณศิโรตม์เนี่ยแหละครับก็ขอบคุณประชาชนมากๆที่ไว้วางใจก้าวไกลนะครับ
ตอนนี้ก็ก้าวไกลนะครับก็แซงประชาธิปัตย์แซงอัศวินแซงสกลทีไปแล้วก็ ตัวเลขของสกของก้าวไกลตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะอยู่ในเป็นที่หนึ่งหรือที่สองของกรุงเทพเนี่ยประเมินว่าทั้งหมดนี้เกิดจากอะไรครับคะแนนสกที่ออกมาเยอะขนาดนี้ครับ
คือคืออย่างไรก็ตามคงต้องดูการนับให้สิ้นสุดก่อนนะครับ
ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยครับที่เราได้รับความไว้วางใจและความกรุณาจากประชาชนชาวกรุงเทพก็ต้องขอบพระคุณมากๆ
ครับ
แสดงว่าคนกรุงเทพต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับต้องการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยก็คือการจัดงบประมาณใหม่แล้วก็การแก้ไขข้อบัญญัติที่
อืม
มันอายุอายุติธรรมสำหรับประชาชนนะครับผมคิดว่านี่ก็ก็ต้องขอบพระคุณประชาชนที่ไว้วางใจก้าวไกลนะครับนะฮะ
ครับ ตอนตอนนี้คะแนนของ
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องดูคะแนนจนจนจนนับเสร็จสิ้น
อ่า ครับ
นะครับ
ตอนนี้คุณวิโรจน์เนี่ยเคยประกาศว่าตัวเองเป็นเหมือนกับลิเวอร์พูลนะครับแบบเจอเก้นคล็อปอย่างนี้เนี่ยตอนนี้ยังมองว่าเป็นเป็นเหมือนกับเจอเก้นคล็อปของลิเวอร์พูลอยู่ไหมครับ
ครับ จริงๆเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นผู้จัดการที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมคิดว่าผมคิดว่าผมขอเดินตามรอยเขาดีกว่านะครับบางทีไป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 คือผมไปเปรียบกับเจอร์เก้นคล็อปก็ลำบากแต่ว่า
จิตวิญ อืมครับ
ผมชอบคำหนึ่งของเจอร์เก้นคล็อปคือ
อ่า
มัน คือในเมื่อเมื่อเรามีโอกาสในความเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องห้ามทิ้งโอกาสนั้นนะครับ
อืม ครับ
แล้วว่าแม้โอกาสนั้นจะลิบหลี่เพียงใดก็ตามแต่ว่าเมื่อโอกาสมีมันคือโอกาสที่เราจะปักธงแห่งการเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับอืม
ครับ ครับ ตอนตอนนี้ในแง่คะแนนที่นับออกมาเนี่ยอาจารย์ชัชชาติยังเป็นที่หนึ่งอยู่ส่วนคุณวิโรจน์เนี่ยเป็นที่สองอยู่ในแง่ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับมันมันทำให้เราเซ็งหรือมันทำให้เรายังรู้สึกว่า
ไม่
ลุ้นอยู่ต่อไป
ไม่เลย ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
อืม
คืออย่างนี้ทุกคะแนนเนี่ยมีความหมายนะครับคือทุกคะแนนที่เลือกเราอะครับคือเป็นคะแนนที่เขาไว้วางใจเราแล้วเขาก็
ครับ
ยังเป็นยังเป็นชาวอนาคตใหม่ที่อยากจะเดินทางร่วมกับเราอะครับ
อืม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 
ดังนั้นเนี่ย ผมขอบคุณทุกๆคะแนนจริงๆรวมทั้งคะแนนที่ให้ผมและก็คะแนนที่ให้ทุกคนด้วยนะครับเพราะนี่คือความงดงามของประชาธิปไตยนะคือการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับเพื่อให้ได้ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งจริงเนี่ยนะคือความงดงามที่สุดแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงจริงครับ
ครับ มี ครับมี
ที่ออกมาใช้สิทธิ์นะครับ
มีมีประเด็นหนึ่งอาจจะถามคุณวิโรจน์หน่อยเพราะว่ามันมีความน่าสังเกตตรงนี้ว่าถ้าถ้าถ้าผลยังเป็นตามที่นับคะแนนแบบนี้อยู่เนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสองของกรุงเทพเนี่ยคือพรรคการเมืองฝ่ายคือผู้สมัครที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งคู่ส่วนผู้สมัครซึ่งไม่ค่อยชอบเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครบางท่านนะครับหรือว่าอดีตผู้ว่าบางท่านเนี่ย ผลการเลือกตั้งออกมาในเชิงที่ไม่ดีหมดเลยเนี่ยคิดว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับมุมมองเรื่องประชาธิปไตยไหมครับที่ส่งผลให้การลงคะแนนของคนมาในทิศทางนี้ด้วยที่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยอย่างน้อยไม่ใช่ฝ่ายซึ่งเชียร์การรัฐประหารหรือว่าเชียร์การล้มการเลือกตั้ง
ครับ ครับผมก็คิดว่าคือคือแสดงว่าประชาชนเนี่ยก็ เล็งเห็นถึงปัญหาแล้วครับว่าการที่ไม่มีประชาธิปไตยเนี่ยนะครับหรือว่าการปล่อยให้คณะเผด็จการคณะหนึ่งเนี่ย มาอ้างเรื่องอะไรก็ตามอ้างความขัดแย้งบ้างอ้างอะไรบ้าง นะครับแล้วก็อ้างตัวเป็นคนดีเข้ามายึดอำนาจของประชาชนเนี่ยวันนี้ผมว่าประชาชนตระหนักรู้แล้วว่า ไอ้คณะหรือบุคคณะบุคคลที่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนที่หวังดีกับประเทศ
ครับ
มีแต่จะสร้างเครือข่ายอุปถัมภ์เพื่อกินรวบประเทศแล้วก็ผูกขาดทรัพยากรไว้กับพวกของตัวเอง
ครับ
และสุดท้ายประชาชนก็ได้แต่ มองตาปริบๆอะกับงบประมาณที่ไม่เกิดประโยชน์กับกับกับประชาชนอย่างแท้จริงนะครับผมคิดว่าประชาชนก็น่าจะสะท้อนความรู้สึกนั้นให้กับคนกลุ่มนั้นได้รับรู้ครับ
ครับ ททีนี้ในแง่ถ้าเกิดผลผลการเลือกตั้งยังเป็นแบบตอนนี้อยู่คือคุณวิโรจน์เข้ามาเป็นที่สองเงี้ยเริ่มวางแผนสำหรับการทำงานของตัวเองในอนาคตไว้ยังไงบ้างไหมครับเพราะว่าก็ลาออกจากสสมาแล้วแล้วก็มาสมัครผู้ว่าซึ่งซึ่งตอนนี้นะครับคะแนนยังไม่ได้ขึ้นไปเป็นที่หนึ่งเนี่ยเริ่มเริ่มมีแผนการที่เริ่มคิดไว้ไหมว่าจะจะจะวางบทบาทตัวเองในอนาคตต่อไปยังไงครับ
ครับ โอ้หลัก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 นี่ยังไม่ได้คิดโอ้ถึงขั้นตกผลึกนะครับแต่ว่าคงขับเคลื่อนนะครับร่วมกันกับพรรคก้าวไกลต่อไปแน่ๆครับ
อืมอืมอืม
นะฮะหรือว่าหรือว่าหรือว่าทางคุณศิโรตม์จะมีงานให้ผมทำหรือเปล่าครับ
อยากมาจัดรายการแทนผมไหมครับ
<laughs> ผมไม่หรอกครับแต่ยังไงก็คงเดินร่วมอุดมการณ์กับกับพรรคก้าวไกลต่อไปนะครับ
ครับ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 โอเคครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
เรา แซวหยอกๆนะหยอกๆนะครับหยอกๆนะครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็อันนี้เป็นคำตอบนะครับของคุณวิโรจน์นะครับซึ่งตอนนี้ผลคะแนนยังเป็นอันดับสองอยู่ใช่ไหมครับวีรนันท์ครับ